เป็นไม่ดีฮะผมก็รู้ผมก็ขอโทษแล้วกัน ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ผมก็จะไม่ทำตรงนั้นนะฮะแต่งั้นนี่นะครับมันก็เป็นคำมันก็เป็นแค่คำแก้ตัวของผม ซึ่งบางคนก็ไม่ให้อภัยหรือหรือจะคิดโกรธแค้นอะไรกันผมก็ไม่ว่าอะไรครับผมก็ ผมว่าผมก็ทำได้แค่นี้นะฮะ แล้วก็ เพื่อนทุกคนวันนี้ก็เซ็งมากเลยที่ เมื่อคืนนี้นะทำไม ถึงเวลาก็แยกกันเข้านอนเลยไม่เข้าใจฮะถ้าอย่างนั้นมาเที่ยวกันเองไม่ดีกว่าหรอครับมาตัวใครตัวมันกันดีกว่าไหม คือ ผมน่าเราน่าจะแบบไปอยู่ชายหาดอะไรประมาณอยู่ด้วยกัน เพราะมันไม่มีอีกแล้วนะฮะอย่างเงี้ย แล้วก็ สำหรับอาจารย์แม่ครับ บางที มันก็หลายเรื่องอาจจะทุกเรื่องเลยที่พวกผู้ชาย พวกผมนะทำให้อาจารย์แม่แบบ ลำบากใจ เหนื่อยปวดหัวกับผมมาตลอดเลย ครับ แต่ด้วยเกียรติของลูกเขยวันนี้ฮะ ผม ผมรักอาจารย์แม่ครับพูดได้แค่นี้นะฮะ อยากให้อาจารย์แม่เหนื่อยกับผมอยู่อีกสักหลายๆปีเลยฮะ อยู่กันต่อไหมครับอาจารย์ไม่จบไหม